ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจงยินดีแล้วก็มีความสุขกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเราไม่สามารถที่จะมานั่งบังคับความรักกันได้ บอกว่า
เรียวๆแหม
ไม่ว่าสำหรับพี่เจนนะไม่ว่าเบสจะอยู่กับใครถ้าเบสมีความสุขเบสอยู่ได้เลย
ถูก
ถ้าเบสอยู่กับบิ๊กแล้วเบสสามารถเป็นความสุขให้กับทุกคนได้เบสก็อยู่ต่อไปถ้าเบสทำแล้วเบสมีความสุข
อืม ครับ
เบสจะไปอยู่กับคู่จิ้นคนไหนกับพระเอกที่เบสเล่นเบสก็ไม่ผิดนั่นคืองานของเบสถ้าเบสทำแล้วแฟนคลับมีความสุขพี่ว่าก็ทำได้เลยแล้วก็ตอนนี้การที่แฟนคลับเขาอาจจะคาดหวังมากเกินไปหรือรู้สึกผิดหวังอ่ะเขาก็ไม่ผิดเพราะเขารักพวกเรามากแต่อยากจะบอกทุกคนว่าต่อให้เราคาดหวังมากแค่ไหนอยากให้เป็นเหมือนที่เราต้องการมากแค่ไหนสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่จะเป็นคนให้คำตอบเรื่องนี้ได้ก็คือหัวใจของทุกๆคนเพราะฉะนั้นแล้วถ้าทุกคนแบบบังคับเกินไปคาดหวังเกินไปอ่ะจากที่คนอ่ะอาจจะรู้สึกกันดีอยู่อ่ะกลายเป็นรู้สึกแย่กันได้เลยนะว่าแบบว่า
ถูก อืม
เนี่ยเป็นเพราะแฟนคลับเธอนะเป็นเพราะแฟนคลับฉันนะเพราะฉะนั้นแล้วมีความสุขในพื้นที่ของตัวเองวันหนึ่งเห็นน้องเบสอยู่ในพื้นที่ของคนอื่นถ้าเราไม่ happy ไม่มีความสุขเราก็แค่ปล่อยผ่านมองข้ามถ้าน้องเบสอยู่ในพื้นที่ของทุกคนและทุกคน happy ทุกคนก็ต้อนรับน้องกลับมาแค่นั้นเพราะอย่าลืมทุกคนรักผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมถ้าทุกคนอยากให้ผู้ใหญ่บ้านมีความสุขคนรอบข้างผู้ใหญ่บ้านก็ต้องมีความสุขด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจงยินดีแล้วก็มีความสุขกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในชีวิตจริงอ่ะเบสจะเลือกใครบิ๊กจะเลือกใครอ่ะน้องสองคนรู้ดีอยู่แล้วต่อให้วันนี้น้องคบกันจริงหรือไม่คบอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะน้องจะเลิกกันไหมหรือจะคบกันได้นานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับน้องสองคนเพราะว่าน้องสองคนรู้กันดีที่สุดว่านิสัยเป็นยังไงใครชอบอะไรอย่างเงี้ยเราไม่สามารถที่จะมานั่งบังคับความรักกันได้แต่จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้น้องเสิร์ฟคอนเทนต์ดีๆให้พวกเราได้ดูน้องเสิร์ฟภาพคู่เสิร์ฟคลิปให้พวกเราได้ happy มีความสุขอ่ะหนูมองว่าอันนี้ดีมากๆแต่ไงก็แล้วแต่ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่รักน้องทั้งคู่เจนนี่ก็รักน้องทั้งคู่และเจนนี่ก็มีความสุขที่วันหนึ่งผู้ใหญ่บ้านไปจิ้นกับคนอื่นบ้างก็ happy เบสไปจิ้นกับคนอื่นบ้างน้องก็ทำงานของน้องซึ่งหนูก็ happy มากแล้วการที่น้องแยกกันไปจิ้นคนละที่กันแล้ววันหนึ่งน้องกลับมาหากันอ่ะโคตรดีเลยอ่ะคิดถึงอ่ะมันแบบว่าเฮ้ยกลับมาแล้วคู่นี้อะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมว่าเขาไม่เคยบอกใครว่าเขาเป็นแฟนกันอย่ากดดันให้เขาต้องพูดคำนี้เพียงเพราะต้องการแสดงให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วก็ให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นโดยที่น้องสองคนอ่ะมีความสุขแล้วก็ไม่กดดัน
อืม
แค่นั้นแหละฉันเป็นห่วงพวกเธอสองคนนะ
แต่จริงๆแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันมาโดยตลอดด้วยบริมีบริบทอย่างแบบ ไปว่ากันนั้นเพราะแล้ววันนี้ก็คือตามที่พี่เจนนี่พูดเลยเพราะแล้ววันนี้แต่งงานกับพี่น้อง
จ้ะ
งดด่ามางดอันนั้นนี่ถอดปวดหัว
จ้า รักน้องๆเถอะฉันดีใจที่วันนี้ขอมาเจอกันนะตอนแรกเราจะกินเมาส์มอยกันแต่ว่าพอมาไลฟ์แล้วก็ happy แล้วก็
ใช่
ใช่
ดีใจที่เบสอะมีงานละครให้ดูอีกแล้ว
ใช่ครับ
ใช
แล้วก็ดีใจที่งานละครน้องมันปังกับพระเอกน้องแจมพี่แจมอัน
อืม่
ใช่
นี้ก็คือปังมากยินดีด้วยแล้วก็จะรอชมผลงาน แล้วก็ยังรอชมเบสในบทบาทของนักร้องของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพราะว่าวันนี้เบสยังโสดเบสจะทำอะไรก็ได้ทุกคนทุกคนอย่ากดดันน้องเพราะพี่อยากไปเห็นที่น้องโพสต์ยาวๆอ่ะพี่ก็แบบแอบเป็นห่วงเนาะวันนี้ก็เลยชวนมากินข้าววันนี้ก็เลยแบบได้คุยกันก็ happy ทุกๆอย่างแล้วก็ที่สำคัญนะคะตอนนี้ทุกคนยังโสดค่ะเพราะฉะนั้นใครจะรักกับใครก็ได้ในอนาคตให้เขามีความสุข
ยกเว้นคุณอ่ะไม่สูตร
กูมีผัวมีลูกจ้ะ